สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกนะครับ คลิปนี้ลุงจะมาแนะนำวิธีเก็บปีกไก่รักษาปีกไก่ที่ทำเสร็จแล้วไม่ให้เสียยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนครับ ก่อนที่จะเอาไปต้ม ล้างให้หมดคาวก่อนนะครับ แล้วต้มใส่เกลือนะครับ เราใส่เกลือแล้วก็ชิมดูนะครับ กะเอาเองนะครับว่าชิมดูแค่ไหนจะมีรสชาติให้เค็มๆนิดหน่อยนะครับ ให้มีรสชาติเค็มอ่ะ พอเดี๋ยวเราไปทอดแล้วเราไม่ต้องทำผสมอะไรมากแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าปีกไก่สุกหรือยัง เราก็หาไม้แหลมๆจิ้มดูนะครับ ถ้ามันเลือดแดงๆออกมาก็แสดงว่ายังไม่สุกนะครับ ที่ใส่ออกมาเนี่ยแสดงว่าสุกแล้วนะครับ เราก็เอาออกให้มันเย็น เดี๋ยวเราก็จะไปกรอกใส่ถุงกันนะครับ บางคนก็สงสัยรสชาติไม่เปลี่ยนเหรอลุง ไม่เปลี่ยนครับ พอเราละลายออกมาแล้ว พอน้ำแข็งละลายแล้วก็เหมือนปีกไก่ต้มธรรมดานี่แหละนะครับ ทำให้เราเร็วขึ้น รสชาติเหมือนเดิมครับ ลุงทำแบบนี้นะครับ เวลาขายสะดวกดีนะครับ เราต้มเอาไว้แล้วเนี่ย พอเวลาบีซี่เนี่ยเราก็แค่เอามาเคล้าแป้งเนี่ยทอดได้เลย ไม่ต้องมัวไปรอนานเสียเวลาครับ ถ้าจะเอาดิบๆไปทอดนะมันจะช้านะครับ กว่าจะได้ฝ่าไก่จะสุกมันจะกินเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้เป็นไก่แข็งนะครับ ลุงแช่แข็งไว้ ตอนนี้ออกมาคายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะครับ ใช้แป้งทิมปุระก็ได้ครับ แป้งกรอบก็ได้ ที่เมืองไทยจะมีแป้งกรอบหลายยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับ แต่ของลุงมันจะเป็นแป้งกรอบแบบที่มีรสชาติแล้วนะเค็มอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ผสมอะไรเลย ถ้าใครจะใส่พริกไทยก็ได้นะครับ แล้วแต่จะชอบ แต่ของลุงไม่ได้ใส่พริกไทยนะครับ เคล้าแบบนี้มันจะได้ไก่ที่กรอบดีกว่าชุบแป้งนะครับ เคล้าเนี่ยมันจะกรอบกว่ากัน ถ้าเราชุบแป้งมากๆเนี่ย แป๊บเดียวมันก็อาจจะไม่กรอบ แต่มันจะมีแป้งเยอะนะครับ แบบนี้มันจะกรอบดีกว่า อย่างเวลาออเดอร์มาเราก็สามารถทำได้เร็วนะครับ อันนี้ที่ลุงทำช้าเพราะว่าทำให้ดูนะครับ เอาน้ำใส่ไปอีกหน่อยนึงนะครับ แป้งมันจะได้ปีกไก่ปีกเปียกมันจะได้ติดแป้งนะครับ แป้งเราจะไม่ติดมาก ถ้าติดมากมันจะกรอบไม่นานนะครับ แป๊บเดียวมันก็จะนิ่มแล้ว อันนี้เราทำแบบเคล้านะครับ เราไม่ชุบแป้งเราเคล้าเอานะ เคล้าอ่ะ เคล้า เคล้าให้ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเราไม่ต้องการให้มันติดเยอะ นะเอาแบบติดบ้างไม่ติดบ้างมันจะกรอบดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้มันที่เราขายกันอยู่จะทำแบบนี้นะครับมันสะดวกสบายดีนะ แล้วเวลาออเดอร์มามากๆเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลา ทำนานนะครับถ้ามันไก่ดิบเนี่ยมันจะนานกว่าจะสุก แล้วปีกไก่มันเป็น appetizer ต้องกินก่อนครับกินก่อนอาหารอื่นใช่ไหมครับมันก็ช้า เราก็ต้องหาวิธีทำ ต้มให้เรียบร้อยเลยนะครับการเก็บรักษาลุงก็บอกแล้วนะครับเก็บยังไงรักษายังไงนะครับ สำหรับน้ำจิ้มนะครับลุงทำไว้ให้แล้วในช่องนะครับไปไล่ดูกันนะครับน้ำจิ้มอเนกประสงค์จิ้มได้ทุกอย่างนะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับลุงยังมีอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวลุงมีเวลาลุงก็จะมาทำคลิปวิดีโอ ต่อไปนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆพี่น้องได้เอาไปทำกินทำขายกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
FC ทั้งหลายกำลังใจ ที่ให้จดจำขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม